พี่วินสอนหนูเล่นป่าหน่อยสิ
กลับเลนก่อนนะ จังหวะนี้จังหวะนี้ปั๊บปั๊บ
พี่วินพาณิชย์เอาไว้ทำอะไรครับนอตอไม่ออกของป่า ของของป่าคือของอะไรคะ
เลยไปเลยปั๊บปั๊บปั๊บ
อ้า โอ้โหแรงโอเคไปฟาร์มต่อ
โอเคด้านซ้ายด้านซ้ายไม่ฟาร์มแล้วตรงนี้เราต้องบวกแคตตี้เราต้องบวก
อ๋อต้องบอกเหรอ
อืมในพุ่มนี้มี
โอ้ยแล้วพี่วินเล่นด้วยอ่ะไม่กล้าป่าเลยอ่ะ ทุกคนไม่กล้าป่าเลยอ่ะพอพี่วินเล่นด้วยอ่ะพี่วินไม่กล้าว่ะทำไงดีวะอุ้ยเล่นแรงด้วยพี่วินชวนเล่นแรงด้วยแก๊กป่าเหรอรอดจริงเหรอ มันจะรอดใช่ไหมทุกคนแก๊กป่า
สวัสดีค่ะเออ
พี่วินสอนหนูเล่นป่าหน่อยสิ
ใช่ไหม อ่า <laughs> ฮะ
หนูไม่เคยเล่นป่ามาก่อนเลย
นัตตี้บอกให้พี่สอนเล่นป่านัตตี้เห็นพี่เล่นเคยเห็นพี่เล่นป่าไหม
ไม่ไม่เคยแต่หนู
<laughs> ผลงานพี่เป็นยังไง
แต่หนูเชื่อในศักยภาพของพี่วินซี่
โอ้โหคนที่เชื่อครั้งสุดท้ายเป็นไงรู้ไหมนัตตี้
เป็นไงคะประสบความสำเร็จ
บอกเลยว่าดาวรถรัว
ก็คือคอนเทนต์จากคอนไปใดนั่นแหละพูดง่ายๆหนูจะลองเล่น
ๆเคยมีที่ใดได้เหมือนกันนัตตี้ได้เหมือนกัน
carry ป่าทุกคน เอ้ยกลัวจังเลยกลัวจังเลย
กดมา ปั๊บ เอ้ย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 
พี่วินหนูต้องไปไหนก่อน
ของปัง อ่าไปเลสก็ได้ไปบูก็ได้อ่าไปบูชัวร์กว่าเลส
เอ๊ะทำไมมีทำไมมีฟาร์มสองคนน่ะพี่วินพาณิชย์เอาไว้ทำอะไรครับ
อ่าพนิษเอาไว้เอ่อใช้ใส่คลิปเปล่าจะแรง
เอาแล้วเล่นป่าทุกคน
คุณครับเอ่อชาวลิตนะฮะ มีคนเข้ามา ที่มาแล้วครับระวังครับระวังครับมีคนเข้ามาแล้ว
มีคนมามีคนมา
ช่วยจบตีเอออีจบตี ต้องให้แทงตุ๊บตุ๊บ จบตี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 ส่งแทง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 ยกปึ๋งเออกลับไปจบตีจบตีส่งแทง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  เออ แล้วก็รอรอจังหวะนี้ ยกเอาไม่โดนเลย ยังไม่ปรึงเลย กลับเลนก่อนนะ
เอ้ยวันแรกของการเล่นป่าพี่วินก็พามาลงแรงเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ปั๊บออกไปก่อน
พี่วิน
นั่นแน่นั่นแน่
เมื่อไหร่จะรวยเนี่ย
จังหวะนี้ไปปั๊บปั๊บ
ไม่ โอ้ยเละแน่แบบนี้
ปัง
ไม่มีความง่ายเลยโอ้ยเครียด
โอ้โหขอบคุณนะคุณอภิชาติ โอ้โหตาย
ไปแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตามมา
ทำไมรู้สึกเป็นป่าที่ไม่ได้ทำงานเลยครับทุกคนคะไม่มีคีป่าเลยตีไม่เกิดแน่ๆเลยอย่างนี้
อย่างเกิดขึ้นได้ นี้ผมพลาดเองฉันยอมรับผิดข้างบนข้างบน
ทุกคน
คำเก่าฮะฉันทิ้งเธอไป ปึ๊บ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 
ปิ้ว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 
ปั๊บปั๊บปั๊บ
โอ้โหคนอื่นเลย
ออกได้ออกได้ออกได้ยกยกแล้วยกแล้ว
นี่แหละนี่แหละนี่แหละเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ยก ปึ๊บปึ๊บตบแขน ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เอ อโอ้ยโอ้ยสุดไปสุดไปเอ้ยจ้า
ยกทีนึง เออเลือดหน่อยแวบ
ชิปแล้ว ชิปแล้วชิปแล้วเอ้ยโอ้โหย โอ้โหย
ฉันจะทำอย่างไรต่อจากนี้
พี่วิน เอ้ยไปแล้วไปเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เขา นัตตี้ฟาร์มป่านัตตี้ต้องฟาร์มป่าฟาร์มป่าดันป่าไปก่อนนัตตี้
โอเคโอเคหนูจะไปป่า
ป่าไปก่อนมาโดนด้วยกระโดดกระโดดป้าป้าป้าถอยออกถอยออกแบบ
โอ้ยนี่ไงมีคน
เอาดิเอาดิแลกกัน แลกกัน
ไปป่าไปป่า มาแล้วเอ้ยนอตอไม่ออกของป่า ของของป่าคือของอะไรคะ ของของป่าคือของอะไรคะ อ้าวชิบหายแล้วอ้าวชิบหายแล้วมีอะไรผิดพลาดใช่ไหม
ใจ
โอ้ไม่นะ
ล่าง
สวย
เอาแบบเอา
สวยครับ อุ้ยชนะได้ด้วยแฮะมาแล้วมาแล้ว
ใส่โดน
อ้า โอ้ยทำไมเราแพ้เขาตลอดเลยอะทางออกธนูของป่าออกธนูป่าคือของอะไรอะหรือเราไม่ต้องเล่นป่าดีวะ
ปึ๊บกระแทกกระแทก กระแทก ดูดดูดดูดสำเร็จตลอดเลย เดี๋ยวเราสวนได้นะเดี๋ยวยิงไว้ยิงไว้นะยิงไว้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 นั่นแหละ
ยิงไว้แปลว่ายิงไวก็คือตาย อย่าเราจะไม่แพ้อย่าแพ้เราอย่าแพ้
ตอนนี้
ทุกคนทำไมตี้ถึงไม่แรงเท่าเขาอ่ะพี่วินทำไมวิบแรงกว่าพี่วิน
อ่าเขาเขาเขาฟาร์มเยอะกว่า
ไม่หนูไม่ยอม
ไม่ยอมอ่ะไม่ยอมแล้วตีต้องเล่นอีกรอบแล้วแหละอ่าปึ๊บ
โอ้โหแรงมากแม่
ปั๊บปั๊บปั๊บโดนไหมตายตายเรียบร้อย เอาละบันเทิง
พี่วินออกของป่ายังไง
เอาของป่ายังไงเหรอ เอ่อ ไอเทมป่าอืมแล้วก็ก็กดเอ่อหาหาไอที่มันเป็น ไอสีทองทองคันธนูสีทองทองอ่ะที่เขียนว่า Fire Storm Bow
Fire Fire เจอแล้วเจอแล้ว Fire Storm Bow แสดงว่าต้องออกอันนี้ทุกครั้งเหรอ
อืม
อ๋อ
มันเหมาะกับ เหมาะกับตัวเทวนา
โอเคไปฟาร์มต่อ
โอเคด้านซ้ายด้านซ้ายไม่ฟาร์มแล้วตรงนี้เราต้องบวกตี้เราต้องบวก
ต้องบวกเหรอ
ตรงนี้มีใครไหมเฮ้ยเฮ้ย ซ้ายซ้ายบวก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 
อุ้ยโดน
บวก
อุ้ยอุ้ยแรงมากเลย ป่าแล้วกดแล้วจะมีนี่มาต้องออกของชิ้นแรกฟาร์มตอนต้นเกม ต้องออกของชิ้นแรกฟาร์มตอนต้นเกม
ยกไปปึ๊บยกไปยกไป
ทุกคนเราต้องแพ้แน่เลยว่ะ
skill
หรือเรา
skill
พี่วินโอ้พี่วิน
ตีเนี่ย
พี่วินหนูเกิดแล้ว
อะไรล่ะอะไรล่ะออกก่อนออกก่อน
หนูเกิดแล้ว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 
ตียืนไว้ตียืนไว้ยกไปยกไปออกออกยกไป เอาชนะอะไรเอาชนะอะไรขนาดนั้น
เอ้ยคีบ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 ไปอยู่พี่วินพี่วินเอ้ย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 
กันบ้านกันบ้านอย่าโดนดึงอย่าโดนดึงอย่าโดนดึง
พี่วินหนูหนูได้ดูดเลือดแล้ว
เออเราถอยจากตรงนั้นก่อน
นี่ไงดูดเลือด
เออเออนั่นแหละ
<laughs> มาแล้วโอ้ย
เอาแล้ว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 ฮึบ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 ไปกระแทกปั๊บโอ้โห
Frostbite คืออะไรคะทุกคน ใครภาควะมีคนถามพี่วินซี่นะคะทุกคน
ครับผมเออ เออ ใครภาคครับเรียบร้อยเออ
เนี่ยพี่วินพี่วินไม่สอนหนูเล่นป่าไง
เอ่อเนตตี้ที่เป็น support
<laughs> หนูจะเป็น carry โนหนึ่ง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 
แบบนี้เลย
<laughs> อุ๊ยมีแต่คนช่วยฟาร์ม
ด้วย
<laughs> โอเคเราจะตามพี่วินกันนะคะทุกคนคนนี้เขาเกิดมาเพื่อเล่นเป็นแบบป่าจริงๆนะ
มาเออยิงมันยิงมันยิงตัวข้างหน้ายิงใครก็ได้ยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไป เออยิงเข้าไปเออยิงเข้าไปยิงเข้าไปถอยถอยถอยหนึ่งไว้ถอยหนึ่งไว้เออเออ
ปิ้วปิ้วปิ้ว
โฟเรนอยู่ในป่านะพี่
ยิงไว้ ยิงไว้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 นี่ไงโอ้โหได้ first blood ด้วยอะไรกันวะเนี่ยโอ้โหได้ double kill นี่กูโรมมิ่งจริงหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ทำไมกลายเป็นพี่วินได้ double kill ทำไมตี้ถึงไม่ได้อะโอเคตีฟ้าต่อ อุ้ยทุกคนเราได้เราได้เราได้ธนูทองแล้ว
เออ
ทุกคนตี้เริ่มแรงแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะ
ช่วยด้วย
อย่างนั้นอย่างนั้นสวยงามสวยงาม
สวัสดีครับ
ข้างหลังข้างหลังพี่วิน
ยิงยิงยิง
พี่วิน ต้องไปไหนอ่ะ
ไปไปข้างบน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 ข้างบนข้างบนข้างบนขึ้นมาข้างบน
ทุกคนตีมาแล้วตีมาแล้ว
เออ attack attack
ตีบัฟไม่ได้ ใช่ค่ะทัตตี้หัดเล่นค่ะ
นัตตี้ต้องยืนหลังนัตตี้อย่ายืนหน้า
โอเคหนูจะไม่ยืนหน้า มีคนมาอยู่หลังหนู ทุกคนทุกคนโอ้ย
นั่นแหละสวยงาม
เล่นแก๊กยังดีกว่า
ปึ๊บปึ๊บ
มีคนอยู่ข้างหลัง
ถอยถอย
ปิ้ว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 
เบ่งก่อนเออ
เอ้ยไปแล้วเอ้ยเอ้ย ต้องมีคนอ้อมหลังเราแน่ๆเลย
ก่อนถอยก่อนถอยก่อน
เราจะยืนหลังพี่วินกันนะคะทุกคน
ป้าบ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 ยิงเออยิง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 
พี่วิน ไปด้วยไปด้วย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยว่ะ
มาแล้ว
พวกเสี่ยวเซียน วันนี้คือวันตายของเจ้า
พี่วิน พี่วินอยู่ไหนอะ พี่วินโดดคนเดียวเลย
Help me!
กลางอีกเว็บหนึ่งแล้วเข้าขวาเอาเข้าขวาจังหวะนี้ต้อง
ยอมแพ้ ยอมแพ้แล้วทุกคนตีจะไม่เล่นป่าอีกต่อไปแล้วตีเล่นป่าไม่ได้ หนูหนูยอมแพ้แล้วหนูไม่เล่นป่าอีกแล้ว พี่วินหนูขอแก้ตัว หนูหนูขอแก้ตัว หนูขอเล่นแก๊กพี่วิน